ช่วง Beauty Expert
สำหรับโรคผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นโรคประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งมีผมร่วง ก็เป็นหย่อมตามชื่อนั่นแหละ แต่ว่าอยากจะให้แยกภาวะว่า โรคผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยกับผมร่วงทั่วๆไป ซึ่งคนทั่วๆไปเข้าใจว่าผมร่วงเนี่ยคืออะไรนะครับ ส่วนใหญ่อันหนึ่งที่ที่คนมักจะเข้าใจเรื่องของผมร่วงคือภาวะ ผมร่วงหรือผมบางแบบกรรมพันธุ์ ซึ่งจะแตกต่างกับโรคผมร่วงเป็นหย่อมนะครับสำหรับโรคผมบางแบบกรรมพันธุ์นะฮะหรือว่าภาวะผมผมบางเนี่ยซึ่งเป็นได้ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง แต่ในผู้ชายเนี่ยที่จะเห็นว่า หัวเถิกนะฮะจะมีลักษณะแบบผมบางขึ้นไป แล้วบางคนเนี่ยนอกจาก ศีรษะจะเถิกแล้วนะครับขึ้นไป ยังมีที่สำคัญก็คือผมตรงบริเวณกลางกระหม่อมเนี่ยบางด้วย ของบางคนเนี่ยบางเฉพาะตรงกลางกระหม่อมที่เดียว นะครับ บางคนก็ ขึ้นไปเป็นเนี่ยค่อยๆแบบเส้นไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปเนี่ยแล้วมาชนกัน แต่ว่าบริเวณอื่นจะไม่ร่วงนะครับ บริเวณอื่นจะไม่บาง แต่ถ้าเป็นในผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะบางตูเฉพาะตรงกลางกระหม่อม ซึ่งถ้าคนที่เริ่มบางตั้งแต่อายุน้อยๆ อย่างเช่นเริ่มบางแต่ยี่สิบอันนี้ก็จะบางค่อนข้างเยอะ อันนั้นเป็นภาวะผมบางแบบกรรมพันธุ์ ซึ่ง เจอได้ค่อนข้างเยอะเราคงจะเห็นกันทั่วๆไป ทีนี้สำหรับโรคผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับ โรคผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยก็คือ จริงๆเราไม่ทราบสาเหตุนะครับ บางคนก็คิดว่าอันนี้มันคงจะเกิดจากการที่มันมีพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มาทำลายตัวเซลล์รากผมบริเวณนั้น เพราะงั้นมันจะร่วงเป็นหย่อมนะครับ หย่อมนึงก็อาจจะประมาณสักโตอาจจะกว้างสักประมาณอาจจะหนึ่งเซนสองเซนสามเซนสี่เซนก็ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยก็ขึ้นมาหย่อมแรกๆเนี่ยขึ้นมาหย่อมเดียว ส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ไม่มีอาการทั้งนั้น ไม่มีอาการคัน ไม่คันไม่แดงไม่เจ็บอะไรทั้งสิ้น โดยมากเนี่ย คนไข้มักจะไปรู้ตอนที่ตัดผม ช่างตัดผมบอกอะทำไมผมหายไปหย่อมนึงอย่างเงี้ย คนไข้เขาเพิ่งมาทราบ บางบางคนก็บอกไม่รู้เหมือนกันเป็นแต่เมื่อไหร่อ่ะคนไข้ก็เลยมาเพราะว่ามีคนเอ่อเปิดผมเพราะว่าไม่มีอาการทั้งสิ้น ไม่มีอาการคันไม่มีอะไรทั้งสิ้น ผมอยู่ๆตรงนั้นก็หายไปดื้อๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาอยู่หย่อมเดียวนะครับนะฮะเน้นว่าไม่มีอาการทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีอาการคัน ไม่มี ไม่มีผื่นแดงหรือไม่มีการอักเสบอะไรก่อน อยู่ๆผมก็หายไปนะครับ ส่วนใหญ่จะมาหย่อมเดียวก่อน แต่ยังไงก็ตามเนี่ย บางคนเนี่ย ร่วงหนึ่งหย่อมแล้ว ต่อมาบางทีก็ร่วงหย่อมที่สองหย่อมที่สาม แล้วบางคนพอร่วงมากขึ้นเนี่ยกลายเป็นเออไม่ใช่โรคผมร่วงหย่อมเดียวครับกลายเป็นหลายๆหย่อม ห้าหกหย่อมเจ็ดแปดหย่อมติดกันจนกระทั่ง ไปมาเนี่ยหายไปถึงศีรษะก็มี จนกระทั่งโล้นไปหมดเลย บางคนเนี่ยเอ่ออาจจะเป็นตรงกลางกระหม่อม บางคนก็เป็นตรงด้านข้างเป็นอะไรเงี้ยแล้วเป็นที่ไหนก็ได้นะฮะ แล้วก็มันหายไปแล้วพอมาชนชนกันปุ๊บหมดทั้งศีรษะก็มี แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นอยู่หย่อมเดียว ถ้าหากว่าเรารักษาได้เร็วนะฮะหมายความว่าคนไข้เพิ่งเป็นมาบางครั้งเนี่ยแค่เดือนสองเดือนเนี่ย การรักษาได้ผลค่อนข้างดี หลังจากที่เรารักษาไปฉีดยาหรือทายาไปเนี่ยประมาณสัก สามสี่เดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นไรขนอ่อนที่ค่อยๆขึ้น แล้วก็ดกดำในในที่สุดนะส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้ายังไงก็ตามเนี่ยคนไข้ซึ่งเป็นมานานๆหลายเดือนหกเดือน แปดเดือนปีนึงอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เนี่ย การรักษาเนี่ย มักจะไม่ค่อยได้ผลคือไม่ได้หมายความว่าคนไข้ร้อยคนเนี่ยมาแล้วรักษาได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะฮะ อาจจะได้ประมาณสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีคนไข้ส่วนน้อยนะฮะที่ว่าอาจจะตัวโรคเนี่ยลุกลามมากขึ้น อย่างที่บอกแล้วว่าบางคนเป็นหย่อมเดียว พอมาอีกทีมาสองหย่อมสามหย่อมจนกระทั่งว่าผมร่วงทั้งศีรษะก็มี หรือบางคนเนี่ยนอกจากร่วงทั้งศีรษะแล้วเนี่ยคิ้วก็ร่วง หรือขนบริเวณอื่นก็ร่วงนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นภาวะผมโรคผมร่วงเป็นหย่อมซึ่งเป็นค่อนข้างรุนแรง แต่ว่าเจอค่อนข้างน้อยนะครับ ในพวกที่ร่วงมากๆเนี่ยเจอไม่ถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองสำหรับตัวโรคผมร่วงเป็นหย่อมอย่างที่ได้กล่าวแล้วนะครับ เป็นลักษณะโรคซึ่งเกิดจากการทำลายของ เซลล์รากผม การรักษาแต่เนิ่นๆ รักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยจะทำให้ เส้นผมหรือรากผมที่ถูกทำลายเนี่ยทำลายไปไม่เยอะ เพราะฉะนั้นการรักษาจึงได้ผลดีดีมาก แปดคือเกือบจะเรียกได้ว่าได้ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ส่วน บางคนจะอาจจะไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของพวกผมบางแบบกรรมพันธุ์ทั่วๆไป ซึ่งพวกนั้นเนี่ยจะบางคนละแบบกัน ซึ่งมักจะบางตรงอาจจะกลางกระหม่อมหรือว่าศีรษะเถิกขึ้นไป อันนั้นก็เป็นอีกภาวะหนึ่ง ซึ่งภาวะนั้นรักษาไม่หาย แต่ถ้าเราใช้ยารักษาต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ผมมันไม่ร่วงไปมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องเส้นผม ผมบางควรจะมาปรึกษาแพทย์นะครับ ถ้าหากว่าเรารักษาเอง หรือว่า อาจจะไปเปิดอ่านในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าได้ความรู้ที่ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียเวลา ถ้ารักษาแต่เนิ่นๆเนี่ยผลการรักษาเนี่ยดีถึงดีมากครับ
ช่วง Beauty Expert.